โอ้ ของแท้ตัวนี้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องลุงลีเกมมิ่งเกม นะครับผม วันนี้ลุงลีมีกิจกรรมใหม่จะมานำเสนอ กิจกรรมนั้นมีชื่อว่าลดยกร้าน ไปเรามาดูกันนะครับ วิธีการเข้ากิจกรรมนะครับผมไปที่หน้าแรก เลือก Overview นะครับ แล้วก็นี่เลยมุมขวาเนี่ย คลิกไปเลยลดยกร้าน โอเค กิจกรรมนี้นะเป็นกิจกรรมที่จะทำให้เราสามารถซื้อ skin ได้ในราคา ที่ถูกกว่าปกติ
ว้าว
แต่ข้อเสียของมันคือมันจะสุ่ม skin มาให้นะครับ ซึ่ง skin ที่สุ่มมันอาจจะไม่ใช่ skin ที่เราอยากได้นะครับผมอันนี้แต่ถ้าใครดวงดีจริงๆ ก็อาจจะมี skin ที่ตัวเองอยากได้ด้วยนะครับผม โอเค เรามาดูข้อมูลอีเวนต์กันนะครับ มีถึงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก นะครับผม ก็คือสรุปก็คือ เราสามารถที่จะ reset สินค้าได้หนึ่งครั้งต่อวันนะครับ อย่างสมมุติว่าเราเข้ามาแล้วเนี่ย ไอ้แปดอย่างเนี่ย skin แปดอย่างเนี่ยมัน เราไม่ชอบอะ่ะ มันได้แค่ลดเต็มที่แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันมีคนได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าใครได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะนะครับผม คราวนี้ถ้าสมมุติเรา reset นี้ครั้งหนึ่งแล้ว แล้วเรารู้สึกยังไม่พอใจ เราก็มาใช้ เจ็ดสิบห้า อาร์ พี นี้ในการ random ตรงนี้ใหม่นะ ไอ้ เจ็ดสิบห้า อาร์ พี ตรงเนี้ยมันก็จะ random เฉพาะสินค้า หมายถึงว่ากดคลิกทีหนึ่งสินค้าพวกนี้จะถูกเปลี่ยนเปลี่ยนชุด skin แต่ถ้าใครอยากได้ลดเปอร์เซ็นต์ลดก็ให้มาคลิกข้างล่างนี้เนาะ เพราะอย่างเช่นเจ็ดไม่มี เก้าสิบอะถ้าคลิกวันนี้มันอาจจะมี เก้าสิบโผล่มาก็ได้นะครับผมคราวเนี้ย ไอ้แต้ม refresh สะสมพวกนี้ก็คือการที่เรากดไอ้ตัวเนี้ยเจ็ดสิบห้า ครั้งไปใช้ไป เจ็ดสิบห้า อาร์ พี ใช่ไหมตรงนี้มันก็จะขยับไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอถึง สองร้อยห้าสิบ อาร์ พี ปุ๊บ เราสามารถเลือก skin ระดับ Epic ได้โดยสามารถซื้อในราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ค่อนข้างที่จะมี skin ใหม่ นะครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงใหม่ใหม่ล่าสุดนะ ใหม่สุดมันอยู่ที่ skin Spirit Blossom นะครับผม โอเค คราวนี้ถ้าสมมุติว่า เราใช้ไปถึง ห้าร้อย อาร์ พี ก็จะสามารถซื้อ skin ในระดับ Legendary ได้ในราคาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีนี่เลย Spirit Blossom ฮาริลินี่นะ หรือ จะมาเปิดโอฟแปดใช้แปดโอฟแปดรูปใช้ เก้าร้อยสิบ อาร์ พี ก็ได้นะครับ ในกรณีที่ ไม่ชอบ Legendary ส่วนถ้าใครใช้เกิน เจ็ดร้อยยี่สิบ อาร์ พี ปุ๊บเนี่ย เราสามารถที่จะสุ่มได้ skin ฟรีๆมาเลยในเนี้ยใน แปด ชิ้นเนี่ยมาได้อย่างหนึ่งนะครับผม คราวนี้ครั้งแรกเนี่ยสุ่มมา แปด อันเนี่ยลุง ไม่มีอันไหนถูกใจเลยนะครับผมลุงก็เลยขอ reset skin เพื่อจะดูซิว่าอาจจะมี skin ที่เราสนใจนะ ลอง reset กันดู reset เลย โอเค ใช้ศูนย์ อาร์ พี เห็นไหมครั้งแรกของวันจะใช้ศูนย์ อาร์ พี ตึงโอเค กลับมา เต็มที่ก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมเนาะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม คราวนี้ skin พูดถึงก็ก็ไม่โอเคอะลุงจะลองกด random ไปให้ครบ เจ็ดร้อยยี่สิบ เลยนะ เพื่อที่จะได้ skin ฟรีมาหนึ่ง skin แล้วเราจะแล้วลุงก็จะได้รู้ด้วยว่าการที่เรากด refresh เนี่ย แต่ละครั้งเนี่ย โอกาสที่มันจะได้ของดีมันมีมากน้อยแค่ไหน สิ่งสำคัญที่ลุงอยากได้เลยตอนแรกอยากได้เลยก็คือลุงอยากได้เปอร์เซ็นต์ลดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยากได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลุงจะเลือกตรงนี้เลยนะ เพราะมันจะเป็นการ refresh เฉพาะส่วนลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนลดอ่ะมันจะคลิก เจ็ดสิบห้า อาร์ พี เสียไป เจ็ดสิบห้า อาร์ พี ครั้งหนึ่งเนี่ย มันก็จะ random ส่วนลดนี้ให้ ลุงอยากได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลองดูดิ ลองดูซิว่าจะได้ไหม ครั้งที่หนึ่ง ออกไหม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ออก แต่ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สองอันนะ เฮ้ย ก็ถือว่า ก็โอเค เห็นไหมเห็นไหม แต้ม refresh สะสมขยับมาแล้ว เจ็ดสิบห้า อัน ตอนนี้ลุงอยากได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ลุงก็กดอีกครั้งหนึ่งดูซิว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ออกไหม ครั้งที่สอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ออกนะ มาลองดู ครั้งที่สามดิ ออก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ย เฮ้ย ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วว่ะ เห็นไหม ได้ไอ้นี้อ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ได้สาม คราวนี้ เมื่อเราได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ มันมีข้อแม้ว่า skin มันยังไม่ไม่โอเคอ่ะ ลุงก็เลยขอ refresh เฉพาะสินค้าตัวนี้ แต่เปอร์เซ็นต์มันยังอยู่นะ อ่า โอเค เราอยากรีเราอยากได้ skin ที่เราอยากได้จริงๆอ่ะ ลองดูดิ อยากได้ตรงนี้ให้เป็น Legendary อ่ะ มันจะได้คุ้มค่านะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Legendary มันจะได้คุ้มค่ามาก ลองดูนะ โอ้ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อู้ดูดิ Legendary มันไปโผล่ตัวนี้ว่ะ แต่อันนี้มันได้เป็น skin ระดับธรรมดาอ่ะ มันยังไม่ยังไม่ถึง Epic อ่ะ เราก็เอาใหม่ ลองดูเผื่อจะได้ Legendary ดูนะครับ สุ่มเฉพาะสินค้าไปเลย Legendary โอ้ย ได้แจ็คว่ะ โอ้ย แต่แต่ได้ไอ ระดับ Legendary เป็น S Real แต่มันก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อยากได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูซิว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะออก Legendary หรือเปล่านะ เรามาดู โอ้นี่ อ๋อ ถ้ารี refresh ถ้า reset ทั้งสองอัน ได้แค่ ยี่สิบ อาร์ พี นะ แต่ลุงไม่เอาเพราะลุงได้ เก้าสิบ แล้วถือว่าโอเคแล้ว ขอแค่สินค้าที่ มันโดนโดนหน่อย แต่ถ้าสมมุติว่าไม่มีสินค้าโดนก็ไม่เป็นไร เราก็ยังมีโอกาสได้ของอย่างเงี้ยเนาะ ลองดู โอ้ เอ้ย ไม่ได้ Legendary เลยว่ะเนี่ย เห็นนะ แปดสิบ กับ เก้าสิบ ดูดิ ลุงเล็งสองนี้ไว้ขอให้ Legendary ไม่ ไม่เปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะ ก็ถือว่าคุ้มนะ ลองดูดิ โอ้ย เฮ้ย แต่นี่ก็ถือว่าโอเคนะเนี่ย ได้ Epic ถือว่าโอเคเนี่ย ได้ Epic เลยระดับ Epic ใช้แค่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ อ่ะ เอาดีไหมเนี่ย คุ้มมากเลยอ่ะ เอาดีกว่า ลอง ลองเอาดูนะ ตกลง เย้ ลุงได้แล้ว เค ดี เอ อันนี้ อ๋อ พอได้สิบปุ๊บไอ้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบตัวนี้หายไปแล้วงั้นลุงรอ reset สินค้าส่วนลดนี่ว่ะยี่สิบ มันจะได้สับเปลี่ยนตรงนี้ด้วยแล้วเผื่อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ออกอีกครั้งหนึ่งลองดูนะ โอ้ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ออกมีแต่ห้าสิบ ห้าสิบดูสิขอ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งหนึ่ง เฮ้ย ไม่มีแล้วเหรอเนี่ย หรือว่ามันหมดแล้ว หมดเลยเหรอ อะไรวะ อย่าบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่มีอีกแล้วเนี่ย นี่ก็ใช้ไปละห้าร้อยหกสิบห้านะ ถ้าลุงเกิน เจ็ดร้อยยี่สิบ ลุงก็หยุดแล้วล่ะ ลอง refresh ดู ดูซิเผื่อจะได้ อ๋อ คือ โอเค ลุงเข้าใจแล้ว การ การเลือก reset สินค้าไอ้ส่วนลดยี่สิบ เนี่ย ไอ้ยี่สิบ เนี่ย มัน มันไม่การันตีที่ว่าเราจะได้ skin ที่มันมีมูลค่าระดับ Epic เอ้ย ระดับ ระดับดีอะ เนาะ แล้วก็ จะไม่ได้มากกว่า ห้าสิบ แต่ถ้าเราเลือกใช้ตรงเนี้ย มันจะมีลุ้นส่วนลดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อย่างดูอย่างเงี้ย มันก็เต็มที่ หกสิบ อะ ลุงกดไป สามสี่ ครั้งได้แต่ หกสิบ ห้าสิบ ต้องนี้อันนี้ว่ะ มันมีโอกาสได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันใช้ อาร์ พี เยอะหน่อยก็ไม่เป็นไร ลองดู นี่ไงเห็นไหม เก้าสิบ อีกแล้ว โอ้ยคุ้มว่ะ โอ้ยลุงว่ามากกด refresh เฉพาะส่วนลดตรงเนี้ย เก้าสิบ ตรงเนี้ยใช้ เจ็ดสิบห้า อาร์ พี คุ้มกว่ากดตรงนี้นะ ลุงแนะนำเลย ถ้าใครอยากจะได้ส่วนลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้
โอ้
ให้เลือกกดตรงนี้ดีกว่า
ของแท้ตัวนี้
ลุงต้อง refresh ตัวนี้ว่ะ มันถึงจะได้ Legendary แต่ถ้าได้ ถ้าได้รี ถ้า ถ้า refresh ตรงนี้ปุ๊บ โอกาสที่จะได้ ตรงนี้มันมีโอกาสที่เราจะได้แย่ว่ะ แย่ว่ะตัวนี้ว่ะ เอาไงดีวะเนี่ย เสี่ยงไหมเนี่ย แต่นี่ดีนะ เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบ อะ ถือว่าเยอะมากเลยอะ ลอง ลองดูแล้วกันเนาะ ลองโลภ ลองโลภ เราอยากให้ไอ้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันตก skin อะไรก็ได้ที่มากกว่า เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ขอเป็น Epic หรือ Legendary นะครับ เรามาลุ้นกันว่าลุงโลภอ่ะ มันจะได้ดังหวังป่ะ แปวได้น้อยกว่าเดิมอีก <laughs> ความโลภเป็นเหตุว่ะ เฮ้ย แต่ตัวนี้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แทน ใช้ไป เจ็ดร้อยสิบห้า แล้ว เออ คือตอนนี้ลุงก็ยังไม่ได้สุ่มของฟรีนะ ซึ่งถ้าลุงคลิกสุ่มของฟรีของที่สุ่ม random ได้ มันก็จะมีราคามากสุด คือมีโอกาสได้ดัง master เลยนะ ถ้าดวงดีจริงๆอ่ะ อืม ถ้าเรา refresh สินค้า มันอาจจะได้สินค้าที่แย่ งั้นลุงเอานี่ก่อนแล้วกัน โอเค ใช้นี่สุ่มนี้แล้วกันนะ เพราะว่าเผื่อจะลุ้นได้ เก้าสิบ แล้วยังมีโอกาสได้ Legendary ไง ถูกไหม แต่ถ้าลุงไปกดสินสุ่มสินค้าจน Legendary อาจจะไม่ออกในตาหน้าก็ได้ ใครจะไปรู้อะไรอ่ะ ถูกไหมล่ะ เพราะว่าของพวกนี้ลุงว่ามันก็โอเคนะ ระดับก็ ก็ได้อยู่อะนะ ก็สุ่มส่วนลดแล้วกัน เพื่อลุ้นได้ skin ที่ดีกว่า เนาะ เอ๊ะ เอา <laughs> ไม่เป็นไร ครบแล้วนี่ไงครบเจ็ดร้อยยี่สิบแล้ว รับฟรีหนึ่งชิ้นนะต้องมาคลิกนะ อันนี้คือเนี่ยถ้าถ้าใครเนี่ยมันคลิกเราคลิกได้ แต่เราก็สามารถซื้อได้ในราคาหกเจ็ดห้า อาร์ พี ลุงไม่เอาดีกว่าพวกนี้ลุงไม่เอาลุงเอานี่เดียวลุ้นดีว่าครบเจ็ดร้อยยี่สิบแล้วสุ่มหนึ่งในแปดชิ้นลุงจะได้อะไรก็มีโอกาสได้เนี่ย ถ้าลุง ดวงดีจริงก็นี่เลย ดังมาสเตอร์ดาเลียสหรือไม่ก็บัตเตอร์บอส นะครับผมลุ้นสองอันเนี้ยอันนี้หรือไม่อันนี้ก็โอเคละถือว่าโอเคเลยมาเรามาลุ้นกันขอให้ได้ขอให้โดน เพียง แอลเอ้ยได้นี่ว่ะนี่น่าจะเป็น skin ที่ถูกมากเลยห้าร้อยยี่สิบ อาร์ พี <laughs> โอเคงั้นเรามาสรุปกันนะครับว่า กิจกรรมลดยกร้านเนี่ยลุงใช้ไปกี่ อาร์ พี นะครับผมขอดูประวัติก่อนโอ้น่าจะเยอะอยู่ว่ะกิจกรรมลดยกร้านลุงใช้ไป หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม อาร์ พี นะ ดูซิว่า หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม อาร์ พี ลุงได้กี่ skin หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม อาร์ พี ลุงได้ทั้งหมดสาม skin นะได้ เค ดี เอ อาริมาแต่อันนี้มันเป็นชุดเก่าเนาะชุดแรก แล้วก็ได้ เอส เค ที ที วัน ไซล่าไซล่ามานะครับแล้วก็ได้ไอ้ตัวนี้มารวมแล้วรวมมูลค่า skin ที่ได้ก็นี่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ อันนี้ตีไปห้าร้อยยี่สิบ ห้าร้อยยี่สิบก็ประมาณ สองพันสามร้อยห้าสิบ อาร์ พี ก็ถือว่าโอเคนะกิจกรรมเนี่ย ถือว่าโอเคเลยล่ะลดยกร้านก็อย่างน้อยลุงได้ skin กลับมามากกว่ามูลค่า อาร์ พี ที่เสียไป ยังไงก็ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องลุงด้วยนะครับ เดี๋ยวลุงจะได้ถ้ามีกิจกรรมใหม่ๆลุงจะมารีวิวอีกครั้งนะครับแล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้าบ๊ายบายครับผม